ตัวนี้เรายืนยันว่าไม่ต้องกดลิงก์ไม่ต้องโหลดแอป,ปอะไรทั้งสิ้นก็ดูดเงินได้สมัยนี้มันไม่มีการส่งลิงก์ให้กับคนไทยแล้วแล้วก็ไม่มีต้องให้กดเลข9หรืออะไรพวกนี้แล้วครับโหลดแอป,ปก็ไม่มีโหลดแอป,ปไม่ต้องอเพราะว่ามีแค่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวครับเครื่องตัวนี้ครับที่ผมได้พยายามสอบถามเพื่อร่วมงานนะครับเขาบอกเครื่องตัวนี้เนเครื่องดูดเงินครับมันจะดูดเงินได้70บัญชีต่อวันครับก็คือว่าแค่ลูกค้ายืนยันตัวตนครับมันจะมีคนทํางานอยู่หลังบ้านคอยเข้าสู่ระบบ บัญชีของเราทั้งหมดครับแต่ว่านคนที่ควบคุม<ว>เครื่องเนี่ยไม่ใช่คนไทยไ,ไม่ใช่ครับเป็นคนจีนครับพยายามอย่าไปไปตอบรับครับโดยการบอกไม่ไม่ไม,ไม่แล้วก็วางสายไปอะไรประมาณนี้ครับอย่าไปคุยนานพี่เพราะว่าระบบพวกนี้มันจะไม่ทําการตัดสายนอกจากคุณพี่จะทําการตัดสายเขาเองเครื่องที่ผมเห็นนะครับที่ผมรับทราบมาคือเขาซื้อมาในราคาครับ400ดอลลาร์ก็เปรียบเทียบแล้วก็ประมาณไม่ใช่4ล้านด้วล้านดอลลาร์ครับเปรียบเทียบก็ประมาณ120่อล้านครับ ถึงร้อยสามสิบล้านต่อเครื่องทั้งหมดมันมีสี่เครื่องครับก็คือว่าการทํางานของเครื่องเนี้ยครับผมก็คือว่ามีข้อมูลของคุณของของคุณของคุณพี่เนี่ยครับทั้งหมดแล้วและทีเนี้ยผมต้องการโทรมาเพื่อให้คุณพี่ยืนยันก็คือว่าเลขบัตรํำตัวประชาชนการเราจะทําการยืนยันเลขบัตรประชาชน,นครับคือเวลาคนไทยนะครับไปทําธุรกรรมต่างๆครับเดี๋ยวเนี้ยต้องใช้บัตรประชาชนใช่ไหมครับการเปิดบัญชีก็ต้องใช้บัตรประชาชนเพราะเลขบัญชีกับเลขบัตรํำตัวประชาชนจะ พอเราได้เลขบัตรประจำตัวประชาชนนี้มาแล้วครับก็คือว่าให้ลูกค้ายืนยันตัวตนครับว่าเลขบเลขบัตรประจำตัวประชาชน,นครับถูกต้องหรือเปล่าผมก็จะทําการถามว่า,าเลขประชาชนของคุณครับถูกต้องหรือเปล่าตรงนี้เขาก็จะบอกอ่าใช่ครับแล้วคุณติดต่อมาจากไหนอะไรยังไงผมก็ทําการอ้างว่าผมติดต่อมาสมมติครับจากปปงอ่ดสไอนะครับ,จา, SI รบจากกรมสุลกากร,กรนะครับหรืออะไรประมาณนี้ครับแล้วก็พยายามจะถามเพราะว่าบัญชีของคุณเนี่ย อ่าใช่เป็นเลขบัญชีนี้ไหมอ่าไม่ทราบว่าถูกต้องหรือเปล่าพอเขาบอกถูกต้องผมก็จะลุกเอาโทรศัพท์ที่ผมคุยกับลูกค้านะครับเข้าไปเสียบที่เครื่องตัวนี้ครับแล้วเครื่องตัวนี้มันก็จะรันระบบของมันเองนะครับแล้วก็จะมีอ่คนทํางานหลังบ้านก็คือเป็นคนจีนนะครับคอยอยู่ข้างหลังเครื่องนี้แล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กอยู่ครับทั้งหมดอ่าสี่เครื่องเครื่องก็สี่ตัวเวลาเราบอกข้อมูลพอลูกคายืนยันตัวตนเสร็จบอกใช่แล้วก็กด enter มันก็จะส่งข้อมูลไปที่เครื่อง และทางหลังบ้านก็จะทําการเจาะระบบหรือการแฮ็กโทรศัพท์เราครับเพื่อเข้าแอปสู่แอปพลิเคชันโทรศัพท์ของเราเพื่อไปทําการดูดเงินในบัญชีออกมาแบบว่าดูดออกมาแบบว่าไม่ให้เหลือแม้แต่บาทเดียวครับคือว่าต้องหายอดให้กับทุนจีน,นครับต่อวนัน